สวัสดีครับวันนี้ช่างพาซ่อมจะพามาซ่อมทีวี SHARP 40 นิ้ว รุ่น LC-40LE280X อาการก็คือเปิดไม่ติดครับแต่ว่าไฟเขียวค้างครับเดี๋ยวเราจะ เสียบปลั๊กให้ดูครับ เนี่ยไฟเขียวขึ้นแล้วครับ ไฟเขียวขึ้นนะเราจะลองปิดดูครับใช้รีโมทปิดนะครับรีโมท ไม่ขึ้นไม่ปกติถ้าเราปิดอย่างนี้ ไฟแดงจะขึ้นนะครับจะเป็น standby แต่นี้ ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราจะ เช็คดูว่ามันเป็นที่ส่วนไหนครับ นี่คือ ข้างในของเครื่องนะครับจะมี พอเราเปิดฝาหลังออกมาก็จะพบว่ามีบอร์ดหลักๆอยู่2บอร์ด ก็คือตัว supply ซึ่งมีชุดขับ backlight ในตัวนะครับตัวนี้คือชุดขับ backlight ให้แสงสว่าง อีกตัวหนึ่งก็คือเมนบอร์ดครับตัวเมนบอร์ด คือตัวหลักคือเหมือนกับมีอะไรเป็นคอมพิวเตอร์ในตัว เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมีปุ่มไหนบ้างครับที่สำคัญนะครับ ก็ อันดับแรกก็คือ ตัวนี้คือสวิตช์ปิดเปิด on off ครับตัวนี้เนี่ย อีกตัวหนึ่งก็คือสวิตช์โยกคือฟังก์ชันต่างๆนะจะโยกได้นะครับนี่โยกได้โยก ล่างบนซ้ายขวาได้นะครับเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กดูให้ดูไฟตัวนี้นะตัวนี้คือ ไฟ standby โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเสียบปลั๊กดู เนี่ย ไฟเขียวขึ้นนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะปิดลองดูครับเนี่ยปกติถ้าเราปิดเนี่ย นี่ตัวนี้ต้องดับนะต้องเป็นสีแดง standby รอนะเห็นไหม ไม่ได้นะ นี่ครับ คืออาการของรุ่นนี้คือเป็นจุดอ่อนของเครื่องนี้คือ เฟิร์มแวร์หายครับเฟิร์มแวร์หาย พอเฟิร์มแวร์หายเครื่องจะเปิดไม่ติดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเฟิร์มแวร์มันคือตัวไหน ไล่ดูแล้วคือเฟิร์มแวร์คือ IC ตัวนี้ครับ8ขานี่เป็น IC Memory ธรรมดาทั่วไปครับ โดยตัวนี้จะใช้เบอร์ 25Q128 นะครับตัวนี้คือมีขายทั่วไปแต่ว่าตัวเปล่านะ เอามาใส่จะไม่ได้ครับเพราะว่าทุกตัวต้องลงโปรแกรมให้เรียบร้อยก่อนถึงเอามาใส่ได้นะครับ นะนี่คือ IC ที่เราลง เฟิร์มแวร์เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็จะลองเปิดดูว่ามันจะใช้ได้ไหม ตอนนี้เราก็เปลี่ยน IC ใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือตัวเดิมฮะที่เราเปลี่ยนออกเดี๋ยว ก่อนใส่ต้องทำความสะอาดก่อนครับ ทำความสะอาดนะ โอเค เดี๋ยวจะใส่ทดลองดูครับ ต่อเข้า ทุกจุดแล้ว นะ ตัวนี้เข้าตัวนี้ ตัวนี้ลำโพง อันนี้ ชุด โอเคนะ ตรง จะเพิ่งหมุนน็อตก็ได้ฮะสังเกตนะ เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กเลย เห็นไหมครับ backlight ติดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลอง กด off ดูครับ เห็นไหมครับ standby รอแล้วก็กด power ก็ IC ใช้ได้ครับเพราะว่า IC ลง IC เฟิร์มแวร์ใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะพลิกดูว่าหน้ามันเป็นแบบไหนครับ เห็นนะครับจะขึ้นแล้ว <coughs> ไม่มีสัญญาณเพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อ สัญญาณเข้านะครับเดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็ ต่อสัญญาณดูครับ <coughs> หลังจากที่เราประกอบเป็นที่เรียบร้อยครับก็เปิดลองก็มีภาพมีเสียงปกติแต่ตอนนี้คือ สัญญาณ ฝนมันตกสัญญาณไม่ดีเท่าไหร่ครับ ก็ สรุปตัวที่เสียคือเปลี่ยน IC เฟิร์มแวร์นะครับเปลี่ยน IC เฟิร์มแวร์ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างและทีมงานครับสวัสดีครับ